สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอสออริจินอล คุณผู้ชมกำลังอยู่กับนิลมังกร The Reality รายการแข่งขันธุรกิจนวัตกรรมระดับประเทศ จาก สิบสอง ทีมจะมีเพียงหนึ่งเดียว ที่คว้ารางวัลนิลมังกรทีมแรกของประเทศไทย และคว้าเงินรางวัล สอง ล้านบาท และในรอบเรียลลิตี้นี้ทั้ง สิบสอง ทีมต้องรับโจทย์สุดโหดจากคณะกรรมการ เพื่อทำเป้าหมายของธุรกิจให้สำเร็จให้ได้
ซองนี้ หลักร้อยล้านนะครับพันล้านใช่เลยพันล้านนะครับ
ที่ได้รับโจทย์จากทางรายการแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโจทย์นี้ยากมาก
อืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นโจทย์ของท่านผมเชื่อว่าเป็นโจทย์ท้าทายมากนะครับแล้วก็ธุรกิจนี้กำลังเป็นที่นิยม ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ก่อนที่ผมเนี่ยจะได้มาทำในกับแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับแต่ก่อนเนี่ยของผมทำเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเห็ดถังเช่า ผมก็เลยมาปรับเปลี่ยนก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยกล้วยนะฮะมีราคาแพง แต่พอผมเนี่ยไปสั่งกล้วยที่มันมีราคาแพงเนี่ยจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับเขาจำหน่ายให้ผมได้แค่ห้าต้นอ่ะถ้างั้นเป็นไปได้ไหมในเมื่อว่าความต้องการของผู้บริโภคมันมากแล้วเนี่ยแล้วการผลิตไม่พอถ้างั้นเนี่ยผมจะขออบรมการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแทน จากวิสาหกิจชุมชนเล็กๆนะฮะที่ทำเพื่อชุมชนและพัฒนาชุมชนมาเรื่อยๆเนี่ยจนเติบโตมาเป็นบริษัทไทยทิชชูคัลเจอร์อินเตอร์เนชั่นแนลถึงปัจจุบันนี้ครับ โจทย์เรานะครับก็คือ ขยายตลาดลูกค้านะครับไปสู่ตลาดเกษตรกรให้ได้ ในเมื่อได้โจทย์ตรงนี้มาแล้วเนี่ยการที่จะไปถึงกลุ่มเกษตรกรลูกค้าเกษตรกรให้ได้เนี่ยมันจะต้องวางแผนงานไว้ว่าเราจะไปอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับซึ่งแผนงานแรกที่ผมวางไว้ก็คือจะทำในเรื่องของ พี อาร์ ยิงทั้งตลาดออนไลน์และตลาดออฟไลน์นะครับ
ก็จะเป็นการโปรโมททางโฆษณา ทางออนไลน์
ทางออนไลน์เนี่ยลูกค้าหลักของเราแล้วจริงๆเนี่ยมันมีเยอะมากดังนั้นคนที่มีอำนาจในการซื้อเนี่ยทางออนไลน์มันสูงมากแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราเนี่ยได้ได้ไปสู่ตลาดของออฟไลน์ด้วยไอ้ตรงโบรชัวร์และก็แผ่นพับแผ่นประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจะเข้าถึงเขาได้ง่ายขึ้นตลาดออนไลน์ที่เรามองไว้ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเกษตรกรที่เขาในเรียกว่าทำอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพเสริมส่วนตลาดออฟไลน์ที่ผมมองเนี่ยนะฮะก็คือเป็นตลาดกลุ่มเกษตรกรที่ทำอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วคือตลาดที่จะต้องใช้คนเนี่ยหรือว่าใช้สื่ออื่นเนี่ยเข้าไปหาเขาเพื่อสร้างความเข้าใจกับเขาวันนี้นะครับผมก็พามาชมในเรื่องของต้นไม้นะครับไม้ด่างต่างๆและก็ต้นแอปเปิลนะครับที่เราได้พัฒนาสายพันธุ์ดังนั้นเนี่ยพืชตัวนี้จะเป็นพืชทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยนะครับมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ด้วย ที่จุดประสงค์ผมเนี่ยนะฮะความต้องการจริงๆเนี่ยก็คือถ้านึกถึงจังหวัดมหาสารคามให้นึกถึงแอปเปิลเมืองมหาสารคาม ผมก็ได้นำกลุ่มเกษตรกรนะฮะและก็ชาวบ้านที่สนใจเรื่องของการทำเกษตรสมัยใหม่เข้ามาทำความเข้าใจว่าสิ่งที่จะทำให้เขามีรายได้ในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงนะฮะก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากทางของกลุ่มชาวบ้านเอง แล้วก็กลุ่มเกษตรกรหรือหรือแม้กระทั่งกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนครับ ส่วนต่อไปนะครับผมก็ได้ไปติดต่อกับหน่วยงานต่างๆ ให้หน่วยงานนี้ช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ แล้วก็การเข้าถึงลูกค้ากลุ่มเกษตรกรนี้ได้ ท่านพาณิชย์จังหวัดก็ติงมาในเรื่องของถ้าเราทำแอปเปิลตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะ เขาจะปลูกในในตัวที่เป็นสภาพอากาศอย่างไรนะครับแล้วให้ผลผลิตอย่างไร แล้วรสชาติที่ออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านะครับสิ่งที่เราได้ทำแล้วก็ได้พัฒนาสายพันธุ์แอปเปิลขึ้นมาแล้วนะครับ ผมมั่นใจเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมพัฒนาไปเนี่ยจะช่วยให้เกษตรกรได้นำไปปลูกแล้วสร้างรายได้สร้างอาชีพให้ได้แน่นอนครับ
ต่อไปนะครับ จากภาคเหนือ ขอเชิญทีมสมายไมเกรนครับ ซองนี้นะครับ ขอให้คนเปิดโชคดีนะครับ
วินาทีแรกที่คุณหมอนะครับได้เห็นโจทย์ที่คณะกรรมการได้ได้ให้มานะครับ ตอนแรกจะคิดว่ากลับไปตรวจคนไข้ดีกว่าหรือเปล่านะเพราะว่าโอ้โหมันเขาเรียกว่ายากอ่ะมันยากมากๆ ถึงแม้ว่าบางคนจะบอกว่าการรักษาไมเกรนเนี่ยรักษาง่ายๆแค่กินยาแก้ปวดแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมากกว่านั้นเพราะว่า มันจะต้องรับประทานยาหรือต้องปรับชีวิตประจำวันการเข้าหาหมออะไรเนี่ยก็ค่อนข้างยากทำให้เรามานั่งดูว่าเอ๊ะปัญหามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำให้คนไข้กลุ่มที่เป็นไมเกรนรักษาไม่สำเร็จ ผลปรากฏว่าอันดับแรกเลยคือการเข้าถึงแพทย์เฉพาะทางยากคือคนไข้เป็นไมเกรนบางทีเจอหมอเนี่ยสองสามเดือนครั้งแต่การติดตามเป็นไมเกรนมันปวดหัวทุกวันนะบางคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการติดตามต่อเนื่องก็ไม่มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มที่ทำให้คุณหมอเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญนะครับของการพัฒนาตัวแอปพลิเคชัน Smile Migraine โดยการใช้เทคโนโลยีก่อตั้งชุมชนไมเกรนทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้และใช้เทคโนโลยีในการรักษาให้มีความทั่วถึงมากขึ้น จะได้โจทย์มาละ ก็คือทำให้ฐานลูกค้าที่อยู่ในแฟนเพจ Facebook ของเรา หนึ่งแสนสองหมื่น คน เปลี่ยนมาเป็นลูกค้าชำระเงิน ลองจินตนาการนะครับเราเปิดมาประมาณสามเดือน มีคนที่ใช้แบบบริการรายเดือนของเราเนี่ยประมาณสามร้อยคน อันนี้จะต้อง ดึงคนคนนะครับในชุมชนไมเกรนออนไลน์ของ Facebook ทั้งหมดเนี่ยนะครับเข้ามา ใช้บริการ มันเป็นโจทย์ที่ยากนะแล้วก็ท้าทายมากเลยทีเดียว พอได้โจทย์มาปุ๊บเนี่ยเราก็มานั่งตีโจทย์กันเลยว่าทำไมคนยังไม่มาใช้และเราจะคิด solution หรือว่าตัวให้บริการอย่างไรได้บ้างให้คนมาใช้
จริงๆอ่ะตัวเนี้ยจริงๆลูกค้าของในเพจ Facebook Fanpage เองอ่ะ
อืม
ค่อนข้าง participate แต่ทำไมเขายังไม่โหลด
อืม เออนั่นน่ะสิทำไมไม่โหลดอ่ะ
หรือ ถ้าเราหรือฟีเจอร์มันอาจจะไม่ attractive พอ
อาจจะเป็นเพราะโฆษณาที่มันเข้าไปไม่ถึงหนึ่งแสนสองหมื่นคนตรงเนี้ยค่ะ
เห็น
แล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องราคานะจะคิดว่าสำคัญนะคะ
ใช่ ถ้าถ้าในมุมของอ๋อมในพอยของพวก behavior ในในกลุ่มเพจ Facebook อะค่ะ ถ้าสังเกตจากพฤติกรรมของของคนที่มาใช้เขาจะค่อนข้างมี community ของเขา เวลาคนโพสต์โพสต์หนึ่งทีอะมันเหมือนเป็นคนที่แบบเฮ้ยกูเป็นเหมือนกันว่ะแล้วแบบมาเจอกันแล้วมา sharing อะไรต่างๆแล้วถ้าสมมติว่าเราเอา point เนี่ย เข้ามาในแอปของเรา
ก็น่าจะดี
ใช่
ถ้าเกิดดึงคนเข้ามาในแอปเราแล้วเนี่ยคิดว่าอาจจะยังไม่เพียงพอเราอาจจะต้องมีระบบอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อดึงให้คนเนี่ยเข้ามาใช้งาน community เราทุกวัน
ใครใคร buy ความคิดนี้ใครซื้อความคิดนี้ยกมือ อย่างแรกที่เราทำเลยนะครับเราจะดึง community เข้ามาใช้ในแอปโดยการสร้าง community แบบใหม่ขึ้นมาเป็น Smile Migraine Community แชร์รอยยิ้มแชร์น้ำตาแชร์ความเจ็บปวดด้วยด้วยกัน คนที่เป็นไมเกรนหลายๆคนนะครับเป็นไมเกรน professional หรือว่าผู้เชี่ยวชาญไมเกรนเพราะว่าเขาเป็นไมเกรนเองเขาเนี่ยสามารถจะเล่าเรื่องราวเล่าประสบการณ์แนะนำสิ่งที่ดีและใครชอบใครรักนะครับคนที่เล่าประสบการณ์ดีๆเนี่ยนะครับสามารถจะให้รางวัลหรือให้ coin ได้ โดย coin นี้ก็จะมีถือว่ามีมูลค่านำไปเป็นส่วนลดผลิตภัณฑ์นำไปเป็นส่วนลดการให้บริการซึ่งเราจะมีการสร้างเครือข่ายใน step ถัดไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้คุณหมอกับน้องบายจากทีม Smile Migraine เดี๋ยววันนี้จะมาคุยที่คลินิกแพทย์แผนจีนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในการทำดีลครับตามมาครับ ครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่ใช้เวลาวันนี้เดี๋ยววันนี้เราอาจจะแบบคุยคุยกันแล้วก็ดูว่าเอ๊ะเราจะ มีความร่วมมือทำอะไรร่วมกันได้บ้าง หลังจากที่มีคนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจนเยอะเป็นแสนคนปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีการทำเขาเรียกว่าโฆษณาแล้วก็ทำเครือข่ายสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับเราก็จะ offer หรือว่านำเสนอทำให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะ matching หรือว่าสามารถที่จะเข้าถึงการให้บริการทางการแพทย์ได้ง่ายมากขึ้น คือคุณหมอคิดว่าการที่ตั้งแต่เข้ามาเรียนหมอเนาะ สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือได้ช่วยคน ลองคิดดูนะครับสมมุติว่าเราเป็นคนคนหนึ่ง ที่มีคนไข้เดินเข้ามาบอก นะครับว่าเราเป็นผู้เปลี่ยนชีวิตของเขาชุบชีวิตใหม่ให้เขาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่จะหาได้ง่ายๆสำหรับคนหนึ่งที่เกิดมาเป็นหมอคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเรื่องอย่างเงี้ยซ้ำๆเราได้ช่วยคนแล้วเขาก็มาพูดเงี้ยไม่ใช่แค่คนเดียวนะ อาจารย์คิดว่าต่อปีเนี่ยหลายพันคนอาจจะเป็นหมื่นๆคนด้วยซ้ำถ้าเกิดเราใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ทำให้ช่วยคนได้มากขึ้น ก็ถือว่ามีความสุขครับเกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ย ก็คุ้มค่ากับการมีชีวิตละที่ได้ช่วยคนนะครับ
ทั้งสองทีมต่างมั่นอกมั่นใจในสิ่งที่ธุรกิจตัวเองกำลังเดินหน้ากันอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายแล้วจะตอบโจทย์ที่คณะกรรมการให้ได้หรือไม่ ช่วงหน้าสองทีมนี้ก็วุ่นวายแก้ไขโจทย์ภารกิจไม่ต่างกัน
ภารกิจมาแล้ว ภารกิจจากนิลมังกร
และก็ดูเหมือนว่าจะเครียดกันมากกว่าทีมอื่นซะด้วย
มันสามารถขายได้มากกว่านี้แต่แค่ผู้บริโภคไม่รู้ว่าของเราอร่อย
กำลังใจอยู่ไหนรอส่งให้พวกเขาได้เลยช่วงหน้า